ทุกวันนี้นะครับโปรเน็ตเนี่ยมันมีกี่แบบกันนะโปรอินเทอร์เน็ตมือถือที่เราใช้งานอยู่ทุกๆวันนี้นะครับแล้วแต่ละแบบนะครับมันต่างกันยังไงนะเดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับ สวัสดีจ้าพบกับผมกร เรืองแสงนะครับโอ้โห โปรเสริมเน็ตเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยมันมีกี่แบบกันนะทุกวันนี้ที่เราใช้งานกันเนี่ยมันมีกี่แบบกัน จริงๆแล้วมันก็มีอยู่5แบบ5ประเภทนะครับมีอยู่ประมาณ5แบบนะหรืออาจจะมีมากกว่านั้นอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าผมจะยกมาแค่5แบบนี้ที่เราใช้งานกันบ่อยมากเลยนะครับเรามาดูแบบแรกกันก่อนดีกว่านะครับ แบบแรกเนี่ยก็จะเป็นโปรอินเทอร์เน็ตนะครับไม่อั้นนะครับแต่ว่ามันจำกัดปริมาณเอาไว้นะครับอย่างเช่นอินเทอร์เน็ตตัวนี้นะครับ เน็ตไม่อั้นนะแต่จำกัดปริมาณเอาไว้ที่30 กิกะไบต์นะครับถ้าเราดูตามเว็บไซต์นะครับหรือว่าไปค้นหาทาง Google เนี่ยบางทีเขาก็จะใช้คำนี้นะครับคำว่าเน็ตไม่อั้น และก็จะมีวงเล็บเล็กๆเอาไว้นะครับว่าจำกัดปริมาณอยู่ที่30 กิกะไบต์อะไรประมาณนี้นะครับทำให้คนหลายๆคนเนี่ยเข้าใจผิดนะครับนึกว่าเน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดนะครับจริงๆมันก็ ลดสปีดลงนะครับถ้ามันมีคำว่าจำกัดปริมาณนะครับหรือมีตัวเลขต่อท้ายนั่นเองนะเน็ตไม่อั้น30 กิกะไบต์มีเลขมาต่อท้ายหรือว่ามีเลขพาดหัวไว้อันนี้ก็คืออินเทอร์เน็ตไม่อั้นนะครับแต่จำกัดปริมาณการใช้งานนั่นเองและคำว่าไม่อั้นเนี่ยมันมาจากไหนมันก็มาจากช่วงท้ายนั่นเองนะครับถ้าเราใช้หมด ที่เขากำหนดเอาไว้เนี่ย30 กิกะไบต์20 กิกะไบต์หรือเท่าไหร่ก็ตามนะครับที่เขาระบุเอาไว้เนี่ยถ้าใช้หมดแล้วก็จะเข้าสู่ความไม่อั้นนั่นเองนะครับแต่ว่าไอ้ไม่อั้นตัวเนี้ยมันจะ เป็นสปีดที่ค่อนข้างจะเต่ามากๆเลยนั่นก็คือ 128K นั่นเองนะครับ ถ้าใครจะสมัครเน็ตแบบนี้นะครับก็ให้สังเกตกันนิดนึงนะครับว่ามันมี ต่อท้ายมาหรือเปล่านะจำกัดปริมาณที่30 กิกะไบต์อะไรอย่างนี้นะครับอันนี้ก็คือแบบแรกนะครับมันก็คืออินเทอร์เน็ตแบบลดสปีดนั่นเอง แบบที่2นะครับนั่นก็คือโปรเน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดนะครับหรือว่า เน็ตไม่อั้นไม่จำกัดอะไรประมาณนี้นะครับเขาบางทีเขาก็จะพาดหัวว่าเน็ตไม่อั้นไม่จำกัด บางทีเขาก็จะพาดหัวเพียวๆเลยนะครับเน็ตไม่อั้น บางทีก็จะพาดว่าเน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดอะไรประมาณนี้นะครับปัจจุบันนะครับคนก็นิยมใช้อินเทอร์เน็ตแบบนี้เป็นส่วนใหญ่นะครับส่วนใหญ่ก็จะใช้แบบนี้นะเพราะว่ามันไม่อั้นไม่จำกัดไม่ลดสปีดนั่นเองนะครับใช้คงที่ตามความเร็วนั่นเองนะครับความเร็ว2เมกะบิตความเร็ว4เมกะบิตความเร็ว10เมกะบิตไม่อั้นไม่ลดสปีด ก็จะเป็นประมาณนั้นนะครับไม่มี ปริมาณเน็ตมาต่อท้ายนะครับ30 กิก 20 กิก ไม่มีต่อท้ายอะไรเลย อันนี้ก็คืออินเทอร์เน็ตแบบไม่อั้นไม่จำกัดนั่นเองนะครับ อันนี้คือแบบที่2นะครับ แบบที่2นี่คนนิยมใช้ที่สุดเลย แบบที่3นะครับ มันก็จะเป็นอินเทอร์เน็ตแบบ โซเชียลนะครับ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าโปรโซเชียลไม่อั้นอะไรประมาณนี้นะครับ เคยสังเกตกันไหมครับ โปร Facebook ไม่อั้นไม่จำกัด โปร LINE ไม่อั้นไม่จำกัด โปรดู YouTube โปร IG โปร Instagram โปร Twitter อะไรอย่างนี้นะครับ โปรโซเชียลแบบนี้นะครับ เขาก็จะ ให้เล่นได้เฉพาะแอปที่เขากำหนดเอาไว้เท่านั้นนะครับ เล่นอย่างอื่นไม่ได้นะ จะไปท่อง Google ก็ไม่ได้นะครับ จะไปท่องอย่างอื่นเปิดแอปตัวอื่นเนี้ยอันนี้ไม่ได้ จำกัดเอาไว้ที่แอปที่เขาระบุเอาไว้นะครับ อย่างเช่นโปร Facebook ไม่อั้นไม่จำกัด เราก็สามารถที่จะเล่นแต่ Facebook อย่างเดียวอะไรประมาณนี้นะครับ โปรแบบนี้เขาก็จะออกแบบมาเพื่อตอบสนองกับกลุ่มกลุ่มหนึ่งนะครับ ที่นิยมเล่นแต่โซเชียลไม่เล่นอย่างอื่นเลยนะครับ เน้นแชทเน้นโซเชียลอ่ะพูดง่ายๆเลยนะครับ ตัวที่ 4 นะครับ ก็จะเป็นโปรอินเทอร์เน็ตแบบเต็มสปีดนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงนั่นเองนะครับ มาพร้อมกับการจำกัดปริมาณเอาไว้นะครับ อย่างเช่น เน็ตเต็มสปีด1กิกะไบต์เน็ตเต็มสปีด2กิกะไบต์เน็ตเต็มสปีด10กิกะไบต์เน็ตเต็มสปีด15กิกะไบต์อะไรประมาณนี้นะครับ ถ้ามันไม่มี จำกัดความเร็วเอาไว้นะครับ2เมกะบิต4เมกะบิต10เมกะบิตอะไรพวกนี้นะครับ เป็นตัวเลขเดียวๆ เพียวๆเลยไม่มีอะไรเลยนะครับ1กิก2กิกอะไรอย่างนี้ อันนี้คืออินเทอร์เน็ตแบบเต็มสปีด จำกัดปริมาณเท่าที่เขาระบุเอาไว้นั่นเองนะครับ อันนี้จะเป็นอินเทอร์เน็ตแบบแรงๆนั่นเองนะครับ ตัวสุดท้ายนะครับโปรอินเทอร์เน็ต Wi-Fi นั่นเองนะครับ ตัวนี้มันก็จะมีโปรอยู่นะครับ บางคนเนี่ยบางพื้นที่นะครับ จับสัญญาณ True Wi-Fi ได้ที่บ้าน บ้านนี้ติดกับเซเว่นเลยอะไรอย่างนี้นะครับเซเว่นเนี่ยเขาจะมีกล่องสี่เหลี่ยมๆแบบนี้นะครับ เป็นกล่อง Wi-Fi เขาก็จะกระจายมาให้คนที่ใช้เครือข่าย True เนี่ยใช้งานนั่นเองนะครับ ปัจจุบันนี้โปร Wi-Fi นะครับเขาจะแถมมากับการเติมเงินสะสมนั่นเองนะครับ แทบจะไม่ต้องไปซื้อแล้วนะ แต่ถ้าใครอยากซื้อเนี่ยมันก็มีนั่นเองนะครับ มันยังมีโปร Wi-Fi ให้สมัครใช้งานอยู่นั่นเองนะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันก็จะมากับแพ็กเกจโปรโมชั่นหลักอยู่แล้วนะครับ ไม่จำเป็นต้องไปสมัครนั่นเองนะครับ มันก็จะมีอยู่ประมาณ 5 แบบนี้นะครับ ที่ บุคคลทั่วไปเนี่ยใช้งานกันประจำเลยใช้งานกันทุกวันนะครับ สรุปกันเลยนะครับโปรปัจจุบันนะครับสำหรับมือถือนะโปรเน็ต สำหรับมือถือนะครับหรือว่าเรียกว่าโปรเสริมสำหรับมือถือนั่นเอง ก็จะมีด้วยกันหลักๆอยู่ประมาณ5แบบนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะเราเจอกันใหม่กับคลิปวิดีโอต่อไปนะครับบ๊ายบายขอตัวไปนอนก่อนดีกว่าโอ้โห ว้ายจะตีหนึ่งแล้วเหรอเนี่ย สุดท้ายนี้ถ้าข้อมูลผิดพลาดประการใดผมต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ